สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีที่ชื่อว่าบอนสีหนุมานเชิญธงนะคะ ซึ่งลักษณะบอนสีของหนุมานเชิญธงนั้นนะคะ จะเป็นลักษณะใบนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ใบกันก่อนเลยนะคะ จะมีใบนะคะที่เป็นใบหยักพริ้วนะคะ มีปลายใบแหลมนะคะ เส้นกระดูกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ จะกัดเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งตอนแรกๆนั้นนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนเป็นเด็กๆนะคะ จะมีเส้นกระดูกสีขาวนะคะ และก็จะมีเม็ดสีสีชมพูนะคะ อย่างนี้นะคะ พอเริ่ม มีอายุนะคะ ก็จะมีการกัดสีนะคะ ออกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเข้มออกแดงนะคะ แล้วก็จะมีหูนะคะ หูที่ลึกนะคะ รอยหยักของหูนะคะ จะหยักเกือบถึงสะดือนะคะ สะดือของเขาก็จะออกเป็นสี เขียวๆนะคะ สีเขียว นะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ ที่เป็นเส้นพร่านะคะ เป็นสีขาวนะคะ หนุมานเชิญธงนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะสำหรับหนุมานเชิญธงนะคะ แล้วก็ลักษณะ ลำต้นนะคะ จะมีสะพานนะคะสำหรับหนุมานเชิญธงนะคะ จะมีเส้นสะพานนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ที่แท้จริงนะคะ จะต้อง มีลำต้นนะคะ มีเส้นสะพานนะคะ เส้นสะพานนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ จะมีเส้นสะพานนะคะสำหรับหนุมานเชิญธงนะคะ ก็เป็นบอนสีนะคะ โบราณของไทยเรานะคะ ที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ น่าเก็บน่าสะสมตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะ มีขอบใบสีเขียวนะคะ หยักพริ้วนะคะ มีหูใบที่ ลึกนะคะ และเมื่อมีอายุของใบที่มากขึ้นนะคะ หูเขาจะกว้างออกนะคะ ใบจะหยักพริ้วไปทางด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะสำหรับหนุมานเชิญธงนะคะ ซึ่งเป็นบอนสีของไทยนะคะ หายากนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักบอนสีหนุมานเชิญธงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้และก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีหนุมานเชิญธงนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ คงต้องจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ